NinNai Channel
เรานั้น
สวัสดีค่ะ เราอยู่ในช่อง NinNai Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ท่าเรือ
เราก็เจอลูก
พิบูล1นะคะ วันนี้เรามาวางดอกไม้ให้พี่แตงโมนะ
ดู เจอหน้าลูกเจอลูกหน้าแตงโมด้วย
นี่พี่แตงโม พี่แตงโมสวยปะ
นี่อีกอันหนึ่ง
อ๋อสวย
อันนี้ต้องมี
หรอ
อันนี้ต้องมี
<laughs>
มีสามอัน
พี่นินก็ซื้อดอกไม้นะคะ พี่นินซื้อดอกไม้มาวางให้ใช่ไหมคะ นี่นะคะ ดูบรรยากาศ
เดี๋ยวค่อยวาน้
โอ เต็มเลย
ให้แม่วานให้แม่อ่านหลายๆคลิปก่อนแล้วค่อยวาน โหโรงแรมสวยไหว
สวยมากเลย คือเจ้านาย
โรงแรมสวย
เจ้านายกับเจ้านิน
นู่นตื่นอยู่นู่นอีก ว่าเราอยู่กันไกล โอ้ยลมมันแรงนะเดี๋ยวมันจะค่ะจะจับหน่อย
นี่คนเยอะมาก
โรงแรม มานะระวังที่นายด้วยนะ แม่ขอเราเอาไว้ตอนไหนดีแม่ขอเรา
นี้เดี๋ยวพี่นินพี่นายนะคะ จะวางดอกไม้พี่แตงโมนะ พี่นินพี่นายให้น้อง
นี่อันนี้ต้องมีอีกอันหนึ่ง
โอวางสวยๆให้พี่เขานะลูก
นี่มี
นินวางเลยค่ะ นินวางให้พี่เลย วางตรงไหนก็ได้ลูก ตรงนี้ก็ได้
นะครับ
พี่แตงโม น้องนินเอาดอกไม้มาวางให้นะคะ
ทำนี้นะ ตอนนี้อัพ แม่นี่อันนี้ต้องยิ้มให้ลูกแตง
นี่ สวยพี่แตงโมสวย ดูดิ มีแต่คนรักพี่แตงโมกันทั้งนั้นเลย
เดินด้านในสวย ไหนไหน
นินนายบ๊ายบายดีกว่า เรากลับบ้านกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย
มา
บาย
ใน